สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2และผู้ปกครองโรงเรียนเทศบาล 1วัดพระงามทุกท่านนะครับวันนี้วิชาสุขศึกษานะครับโดยครูพรชัย มั่งประสิทธิ์นะครับ ก็มาถึงเทอมที่ 2สัปดาห์ที่ 15 แล้ว นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยง สำหรับวันนี้ครูจะนำเสนอในเรื่อง พฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยง 2 ในหัวข้อเรื่อง 10 วิธีการหลีกเลี่ยง นะครับสถานการณ์เสี่ยงอย่างรวดเร็วและปลอดภัย อีกครั้งนะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่อง 10 วิธีการหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยง นะครับอย่างรวดเร็วและปลอดภัย นะครับก็ ยังอยู่ในหน่วย มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่พ 5.1 ม 2-2 นะครับ ในจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวครูจะเน้น นะครับ ในข้อที่ 1 ก่อนอธิบายพฤติกรรมและสถานการณ์เสี่ยง 2 ปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยง 3 ตระหนักในพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยงแน่นอนครับ ครูก็จะเอาจุดประสงค์ตัวชี้วัดที่ 2นะครับปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและสถานการณ์เสี่ยง เพราะในหัวข้อในเรื่อง 10 วิธีการหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงอย่างรวดเร็วและปลอดภัย นะครับ บางครั้งชีวิตเราอาจจะไปท่องเที่ยว หรืออาจจะไปทำกิจกรรมต่างๆในน้ำตกหรือในทะเลหรือเดินหลงป่า เหตุการณ์ต่างๆจากภัยธรรมชาติ บางครั้งมันใกล้ตัวเราหรืออาจจะไกลตัวหรืออาจจะคาดไม่ถึง ดังนั้น 10 วิธี นะครับก็จะเป็นเกร็ดความรู้ นะครับที่นักเรียนจะต้องมีการจำ แล้วก็ เผื่อ ที่จะนำไปใช้เมื่อเจอสถานการณ์เสี่ยง 10 วิธีนี้สามารถ ทำให้เรารอดปลอดภัยและนำชีวิตกลับมา ได้อย่าง ปกตินะครับมีอะไรไปดูกันไปชมพร้อมกันครับ
เพื่อทำให้ไม้ขีดไฟกันน้ำได้ เราสามารถใช้ยาทาเล็บชนิดใสมาทาบางๆ แล้วปล่อยให้แห้ง เพื่อให้มีที่จุดไฟตลอดเวลา ให้ติดชิ้นส่วนกระดาษทรายไว้บนฝากล่อง และใส่ไม้ขีดไฟไว้ในนั้น เสื้อผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายไม่ปกป้องคุณและทำให้อุ่นในป่า เพราะเหงื่อหรือฝนทำให้มันแห้งช้ามาก ซึ่งเสื้อเปียกนั้นทำให้เสียความร้อนไวกว่าเสื้อที่แห้งถึง 25 เท่า ถ้าไม่อยากหนาวตาย ให้ใช้เสื้อโพลีเอสเตอร์ ไนลอน หรือขนสัตว์ และติดผ้าเช็ดตัวไมโครไฟเบอร์ที่แห้งไวไว้ด้วย ถ้าคุณหลงป่า พยายามหาจุดที่ดินมีสีเข้มหรือชื้น เพราะมันมีน้ำอยู่ใต้ดิน ซึ่งคุณสามารถสร้างหลุมเพื่อทำเป็นบ่อน้ำดื่มได้ ให้ขุดหลุมกว้างประมาณ 2 เท่าของแขน ตั้งแต่ข้อศอกถึงปลายนิ้ว และลึกลงไปครึ่งหนึ่ง วางหินเล็กๆ ไว้รอบขอบและก้นบ่อ เพื่อปกป้องแหล่งน้ำสะอาดของคุณจากสิ่งสกปรกคุณสามารถใช้เสื้อยืดหรือผ้าโพกหัวเพื่อกรองน้ำได้ ให้จุ่มปลายด้านหนึ่งไว้ในภาชนะที่ใส่น้ำสกปรก ซึ่งจะวางอยู่สูงกว่าภาชนะเปล่าสำหรับใส่น้ำสะอาดที่มีปลายผ้าอีกข้างหนึ่งจุ่มไว้ สิ่งสกปรกจะถูกกรองออกตอนที่น้ำไหลลงมา และอย่าลืมต้มน้ำก่อนดื่มด้วย ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเสื้อยืดคือ เอาไว้เก็บน้ำค้าง ใช้เสื้อลูบไปตามยอดหญ้าที่มีน้ำค้างในตอนเช้า จากนั้นบีบเสื้อใส่ภาชนะ และคุณก็จะได้น้ำดื่มที่ปลอดภัย คุณยังสามารถใช้มันตอนมีพายุฝนเพื่อเก็บน้ำฝนไว้ได้ ผ้าหรือเสื้อที่สะอาดจะใช้ได้ดีที่สุด เพื่อเอาชีวิตรอดจากการกระโดดน้ำตก ให้หายใจลึกๆตอนอยู่ขอบหน้าผา จัดท่าทางให้เท้าลงน้ำก่อน ใช้แขนโอบศีรษะไว้ และปิดจมูกด้วยข้อศอก เกร็งกล้ามเนื้อ เก็บขาไว้ชิดกัน หลับตา และปิดปากให้แน่นที่สุด เมื่อลงถึงในน้ำแล้ว ให้เริ่มว่ายออกมาจากน้ำตกขณะที่ยังอยู่ใต้น้ำ ถ้าคุณตกลงไปในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เกาะหินก้อนใหญ่ ท่อนไม้ หรืออะไรก็ตามที่ไม่ทำให้คุณจมลงไปในน้ำ ทิ้งของที่มีน้ำหนักมาก แล้วเริ่มว่ายตามกระแสน้ำเลียบชายฝั่งไป อย่ายืนหรือเดิน แม้น้ำจะดูตื้น เพราะกระแสน้ำจะทำให้คุณล้มลงไปอีกได้ คุณสามารถใช้ถุงขยะกันน้ำเป็นที่กำบังเพื่อฝ่าพายุฝน โดยที่ยังแห้งและอบอุ่น โดยเจาะรูที่หน้าเอาไว้ และใส่มันเข้าไป และใช้อีก2ถุงเพื่อทำให้เท้าของคุณแห้งด้วย คุณสามารถสร้างเพิงจากถุงขยะได้ ให้ใช้เชือกเป็นแกนกลาง แผ่ถุงขยะเป็นแผ่นกว้างๆ และคลุมแกนกลางไว้ และใช้ก้อนหินทับมุมทั้ง4ด้านไว้ ถ้าคุณได้ยินเสียงฟ้าผ่าให้นับวินาทีระหว่างฟ้าผ่าและฟ้าแลบ ถ้าน้อยกว่า 30 วินาที ให้คุณหาที่หลบเลย เพราะพายุอยู่ใกล้มาก ถ้าคุณหาที่หลบไม่ได้ อย่างน้อยก็ให้อยู่ห่างจากต้นไม้สูงที่อยู่เดียวๆ ถ้าคุณอยู่กันหลายคนให้กระจายตัวออกจากกัน เพื่อลดความเสี่ยงที่ทุกคนจะโดนฟ้าผ่า เพื่อทำให้กองไฟอยู่ได้นานขึ้น ให้วางหินไว้รอบๆมัน เพราะมันจะเก็บความร้อนและแผ่ความร้อนออกมา แม้กองไฟจะมอดแล้ว คุณยังสามารถต้มน้ำได้ โดยการใส่หินลงในภาชนะที่บรรจุน้ำไว้ เพื่อหนีจากทรายดูดให้ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาขวาและเขย่าขาอีกข้างเพื่อให้ขึ้นมาด้านบนให้ใช้เข่าซ้ายมายันพื้นและเขย่าขาข้างขวาเพื่อขึ้นมาในท่าคุกเข่าเมื่อคุณอยู่บนพื้นแข็งๆแล้วให้กลิ้งอย่างระมัดระวังให้ห่างจากทรายดูดให้มากที่สุด ถ้าคุณติดอยู่ในถ้ำให้ใจเย็นๆและห้ามจุดไม้ขีดเพื่อส่องทางเพราะจะทำให้ออกซิเจนน้อยลงและป้องกันตัวเองจากการหายใจเอาฝุ่นเข้าไปด้วยเสื้อหรืออะไรก็ตามที่คุณใส่อยู่โดยการพันรอบหัวของคุณไว้ ใช้เปลือกลูกโอ๊กเป็นนกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือได้ถือเปลือกโอ๊กด้วยมือสองข้างให้อยู่ระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ทำให้เป็นตัววีด้วยนิ้วโป้งสองข้างใกล้ส่วนหัวของลูกโอ๊กถือไว้ใกล้ๆปากและลองเป่าผ่านสามเหลี่ยมตรงเปลือกคุณอาจจะต้องฝึกสักหน่อยเพื่อให้ได้เสียงที่ดังขึ้น เพื่อรักษาความอบอุ่นเวลาอยู่ในป่าให้ใช้หญ้าหรือใบไม้เอามาใส่ไว้ใต้เสื้อหรือผ้าห่มเพื่อเป็นชั้นพิเศษและเก็บความร้อนเทคนิคนี้ใช้ได้ทั้งหน้าหนาวและหน้าร้อนเพราะมีความเสี่ยงที่คุณจะสูญเสียความร้อนมากกว่าที่ร่างกายสามารถผลิตได้ เพื่อให้ท่อนฟืนจุดติดไฟได้แม้มันจะชื้นให้ใช้เทคนิค Swedish Fire Log วางฟืนไว้ในแนวตั้งทำรอยบากรูปดาวให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ใส่เศษไม้และหญ้าแห้งในรอยบากและจุดไฟ ไฟจะเริ่มติดไวมากและอยู่ได้นาน 2-5 ชั่วโมงไม่ว่าจะใช้ไม้ชนิดไหนหรือขนาดไหนก็ตาม ถ้าคุณวางแผนจะนอนในป่าให้หาก้อนหินที่พอจะใส่ในถุงเท้าหรือปลอกหมอนได้เอามันผึ่งไว้ใกล้ๆกองไฟเพื่อดูดซับความร้อนแต่อย่าให้ร้อนมากเกินไปพลิกมันอีกด้านเพื่อให้ร้อนทั่วทั้งก้อนจากนั้นใช้เสื้อผ้าคลุมห่อสัก2ชั้นเพื่อให้เป็นฉนวนที่ดีขึ้นและใส่มันในถุงนอน ในกรณีที่คุณพายเรือคายักแล้วเรือเกิดพลิกคว่ำอย่าพยายามพลิกมันกลับเมื่ออยู่ใต้น้ำแต่ให้คุณว่ายน้ำลึกลงไปและว่ายให้ห่างออกจากเรือแล้วก็ขึ้นจากน้ำซะ ถ้าคุณสายตาสั้นและทำแว่นหรือคอนแทคเลนส์หายในป่าให้งอนิ้วชี้เป็นรูเล็กๆและมองผ่านรูนั้นรูเล็กๆนี้ทำหน้าที่เหมือนเลนส์ธรรมชาติที่ทำให้แสงลอดผ่านเพียงจุดเดียวและทำให้มีการโฟกัสมากขึ้น ในกรณีที่คุณหลงป่าและต้องการออกไปให้เร็วที่สุดให้หยุดพักเมื่อถึงตอนกลางคืนเพราะบรรดาสัตว์กลางคืนที่หิวโหยต่างพร้อมที่จะเจอคุณรวมทั้งงูหรือแมลงที่อยู่บนพื้นซึ่งคุณจะไม่ทันสังเกตเห็นในความมืด ถ้าคุณไม่มีถุงนอนอย่าปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ให้นอนบนพื้นเพราะเสี่ยงที่จะตกลงมาในตอนกลางคืนให้ใช้ผ้าผืนใหญ่โดยทำปมที่ปลายผ้าทั้งสองด้านจากนั้นใช้เชือกคล้องผูกมันเข้ากับต้นไม้สองต้นเพื่อทำเป็นเปลและนอนในนั้น ถ้าคุณไม่มีเชือกคุณสามารถทำเองได้โดยใช้หญ้าเส้นยาวๆยิ่งแห้งยิ่งดีและถักเข้าด้วยกันเป็นเปียหรือใช้เป็นเส้นๆก็ได้ หลังโดนยุงหรือแมลงกัดให้ใช้ยาสีฟันทาบริเวณที่โดนกัด เมนทอลจะช่วยบรรเทาตุ่มและอาการไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย เปลือกกล้วย น้ำแข็ง หรือว่านหางจระเข้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ หากปวดหัวแต่ไม่มียาให้เคี้ยวเปลือกวิลโลแทน เพราะมันทำงานคล้ายๆยาแอสไพริน มันไม่มีผลข้างเคียง นอกจากคุณจะแพ้แอสไพรินหรือเคี้ยวมันมากเกินไป ถ้าคุณหลงป่าให้จำกฎของเลข 3 เอาไว้ เพื่อตั้งสติและทำอะไรก็ตามอย่างรอบคอบ คุณสามารถมีชีวิตรอด 3 นาทีหากไม่มีอากาศ อยู่ได้ 3 ชั่วโมงในอุณหภูมิสุดขั้ว อยู่ได้ 3 วันโดยไม่กินน้ำ และ 3 สัปดาห์โดยไม่กินอาหาร ดังนั้นให้สร้างที่กำบัง จากนั้นหาน้ำและค่อยหาอาหารเอาไว้ คุณสามารถใช้มันฝรั่งดิบเพื่อทำให้กระจกหน้ารถไม่เป็นฝ้าได้ ให้ถูมันฝรั่งดิบด้านในกระจกรถเพื่อให้แป้งเกาะทั่วกระจก เมื่อมันแห้งมันจะเกาะอยู่บนกระจกทำให้ไม่เป็นฝ้าอีกต่อไป ทีนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่าฝนไม่สิหมอกได้หายไปแล้ว เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์
ครับ ก็ เป็นคลิปที่ เก็บความรู้ทั่วๆไป นะครับ ที่บางทีเราเนี่ย ไม่สามารถอาจจะนึกถึงได้ แต่คลิปที่ครูเอามานำเสนอเนี่ย มันอาจจะ เป็นเรื่องที่ห่างตัวเราสักนิดนึง แต่ก็เป็น คลิปที่มีเนื้อหาที่ สามารถช่วยเหลือเราเมื่อเราประสบภัย หลงป่าหลงถ้ำ หรือเจออากาศที่หนาว นะครับคลิปความรู้นี้ครูคิดว่า มันเป็น วิธีที่เราเนี่ย ลดสถานการณ์เสี่ยงแล้วก็ปลอดภัยได้อย่างรวดเร็ว มีเยอะมากในคลิปนี้ นะครับนักเรียนต้องดูให้จบนะครับเมื่อดูจบแล้ว เข้าใจแล้ว ครูก็มีใบงาน ไม่เยอะครับนะครับนักเรียนนำความเข้าใจที่ดูในคลิปเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวครูตั้งคำถามในใบงานนักเรียนตอบลงไปครับนะอย่าลืมทำใบงานนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ